Morning Podcast by โค้ชจิ๊บ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ Morning Podcast เริ่มวันใหม่กันอย่างมีพลังกับผมครับโค้ชจิ๊บ วันนี้ครับผมเชื่อว่าทุกท่านคงอยากจะฟังเป็นอย่างมาก เพราะเนื่องจากเรื่องราวของเราวันนี้จะเป็นเรื่องของการสร้างความคิดถึง ทุกท่านที่มีความรักอยู่นะครับ หรือว่าใครก็ตามที่ฟังอยู่ แล้วมีความรักระยะไกลนะครับ ที่เขาเรียกกันว่า long distance relationship ก็คงอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าทำยังไงเนาะให้คนที่อยู่ห่างกับกับเราเนี่ยคิดถึงเรา หรือก็มีบางคนครับที่สอบถามมาในหัวข้อนี้อยากจะให้คนที่อยู่กับเรานี่แหละ คิดถึงเราตลอดเวลา บางคนอยู่ต่างจังหวัด มีนะครับ บางคนก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละครับ แต่อยากได้ความรู้สึกที่เวลาเขาไปทำงาน ให้เขาสนใจ ให้เขาคิดถึงเรานะครับ ซึ่งสองเรื่องนี้เนี่ยทั้งรักระยะไกล หรือรักระยะใกล้ แท้จริงแล้วการทำให้คนที่อยู่กับเราหรืออยู่ห่างเราคิดถึงเราเนี่ยมันใช้หลักการเดียวกันครับ ซึ่งหลักการนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สที่กำลังสอนอยู่เลยเนี่ยชื่อเสน่ห์มิสบอสซึ่งอันนี้สำหรับคนที่อยู่ระยะใกล้คืออยู่ด้วยกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นคือคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีก็เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นกิจวัตรนะฮะก็คือเจอกันทุกวัน แล้วก็มีหน้าที่ในความรักบางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือบางคนก็ยังไม่มีลูกเนี่ยก็ใช้เวลาในแต่ละวันทำงานกลับมาก็กินข้าวนอนอะไรเงี้ยแล้วก็สงสัยฮะอยากให้แบบมันเกิดความรักขึ้นระหว่างกัน นักเรียนหลายคนนะฮะเอาวิธีที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยไปใช้ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนรักของเธอเนี่ยโทรมาหาตอนเช้าทีก่อนกลับบ้านก็โทรมาหรือบางวันกำลังทำงานอยู่ก็โทรมาไลน์มาถามว่าทำอะไรอยู่ซึ่งเธอก็รู้สึกพอใจนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เธอต้องการ ผมก็จะนำวิธีนี้แอบเอาออกมาเล่าให้ทุกท่านฟังสำหรับใครที่ฟัง Morning Podcast นะครับซึ่งสามารถเอาไปใช้ในในความสัมพันธ์แบบรักระยะไกลกันก็ได้นั่นนั่นก็คือ สำหรับคนที่อยู่ใกล้กันนะฮะ เราจำเป็นที่จะต้อง nice ต่อกันนะครับ ให้ใช้เสน่ห์ในรูปแบบของความเป็นนางฟ้า ในช่วงเวลาที่ได้เจอกัน บางทีบางคนก็อาจจะเจอกันน้อย เจอกันแค่ช่วงดินเนอร์ หรือบางทีก็เหมือนกับเดินสวนกันในบ้านเนี่ยแหละครับ แล้วควรจะทำยังไง ในเวลาที่ได้พบปะเจอกันในแต่ละวันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องสร้างความรู้สึกให้กับคนรักเรารู้สึกนั่นคือความอบอุ่น ความสนิทสนม มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ ปรับน้ำเสียงให้อยู่ในโทนที่อ่อนหวาน แล้วก็ใช้ความเป็นผู้หญิง ใช้พลังหญิงนะฮะ ผมจะสอนละเอียดนะฮะในในคอร์ส แต่ผมจะมาแชร์ให้ทุกท่านฟังตรงนี้แหละ นั่นก็คือเวลาผู้หญิงเราอ่อนโยนนะครับ ผู้หญิงจะมีพลัง มีแมจิก มีแรงดึงดูดอย่างมากเลย นักเรียนของผมนำวิธีนี้ไปใช้ไม่กี่วันครับ ความเปลี่ยนแปลงของคนรักของเธอก็กลับมาดีขึ้น แต่สำหรับคนที่อยู่ไกลกัน ก็คงจะไม่ต่างกัน ในช่วงเวลาที่ได้มีการพูดคุย วิดีโอคอล หรือผ่านไลน์ ผ่านเท็กซ์ข้อความ พยายามควบคุมให้อยู่ในโหมดของความอ่อนหวาน อยู่ในโหมดของความรักอะครับ มีเรื่องที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งยิ้มได้ หัวเราะได้ หรือมีการพูดคุยกันแบบให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สิ่งนี้ก็จะช่วยเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคนที่เราอยู่ด้วยได้อย่างดีเลยครับ แต่หัวใจของมันจริงๆ ที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านในเช้าวันนี้ เพื่อให้ทุกท่านเห็นหนทางของการที่เราจะทำให้คนที่เราอยากให้เขาคิดถึงอะคิดถึงเรา สิ่งที่ต้องคิดนะฮะมันคือหลักการของการสร้างความทรงจำที่ดี บางคนฟังดังนี้แล้วก็อุ้ยที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้คิดตระหนักถึงจุดนี้ใช่ไหม เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างความทรงจำอะไรก็แค่แค่อยู่กันไป แต่จริงๆแล้วการสร้างความทรงจำที่ดีมันมีพลังมากเลยนะครับ มีพลังที่ทำให้คนสองคนเวลาห่างกันคิดถึงกัน มีพลังที่ทำให้คนสองคนถึงแม้กระทั่งห่างกันไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ก็ยังนึกถึงกันได้ นอกจากจะปฏิบัติกันอย่างอ่อนหวาน ปฏิบัติกันเหมือนคนรักกันแล้วเนี่ย ถ้าเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตแต่ละวันมันเต็มไปด้วยแสงสว่าง เต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยรอยยิ้ม มันคือความทรงจำที่ดี ที่เขาจะเก็บไว้ รวมถึงเราก็จะเก็บไว้เหมือนกัน แล้วเมื่อคนสองคนนะครับมีเรื่องราวมีข้อมูลที่เก็บไว้ กันอย่างดีแบบเนี้ย แล้วห่างกันนิดเดียวก็คิดถึงกันได้ แล้วหากใครก็ตามที่อยู่กับเราแล้วมีความสุขเหลือเกิน หรืออยู่กับเราแล้วเรารู้สึกร่มเย็น รู้สึกเบาสบาย เวลาคนคนนี้ห่างเราเนี่ยครับนอกจากความทรงจำที่ดีๆตอนที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยความสุขความรู้สึกอะความรู้สึกที่มีต่อกันแต่พอห่างกันปุ๊บ นอกจากนั้นแล้วเรายัง คือ ความรู้สึกของการเป็นห่วง คนที่ห่างกับเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทันทีนะ ผม แชร์เรื่องราวของผม กับคนรักของผมเนี่ย เวลาเราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขมาก เรา มีเรื่องที่แบบ สนุกสนานเฮฮาตลก เล่นกันเหมือนกับเด็กเล่นกันนะฮะเขา คุณเจนนี่เนี่ยเขาทำให้ความเป็นเด็กของผมเนี่ยมันมันออกมา แล้วก็เล่นกับเธอได้ คราวนี้พอพอห่างกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งเราต้องห่างกันคือคุณเจนนี่ต้องกลับไปที่บ้าน ในช่วงคริสต์มาส ผมก็ต้องอยู่คนเดียวในปีแรกฮะที่เราห่างกันผมจำได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนอกจากคิดถึงเธอแล้วเนี่ย ยังเป็นห่วงนะฮะ เป็นห่วงว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่นอ เป็นห่วงตั้งแต่ไปส่งขึ้นเครื่องเลยฮะ มันก็เลยเกิดปัญญาขึ้นมาจากการที่เราเอา topic นี้ขึ้นมาพูดเรื่องราวที่มันผ่านมามันก็ ไหลกลับมาในความทรงจำและความคิดของผม ผมเลยรู้สึกว่าไอ้ช่วงเวลาที่คนเราสองคนมีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วปฏิบัติกันอย่างดีเนี่ย มันมีความหมายมากครับ มีความหมายว่า เมื่อห่างกัน ทั้งความคิดถึง นึกถึงความเป็นห่วงเป็นใย ความ อยากจะให้เจอกันเร็วๆเนี่ย มันมาหมดเลยครับ ซึ่งมันไม่ได้มาตรงที่เราห่างกันแต่มันมาจากการที่ตอนที่เราอยู่ด้วยกันเราใช้ชีวิตร่วมกันอย่างไร ทุกท่านพอเห็นปัญญาไหม ถ้าท่านเห็น ท่านรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ในวันนี้ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าท่านอยากให้ใครก็ตามคิดถึงท่านทั้งคนรักคนในครอบครัวเพื่อนฝูง ทุกคน ท่านสามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ได้ โดยการตราบใดที่เรายังมีโอกาสได้อยู่กับเขาพูดคุยกับเขา หรือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวหรือเป็นคนรักก็ตาม เมื่อใช้เวลาอยู่ด้วยกันดีๆ แล้วเวลาห่างกัน สิ่งที่ท่านต้องการจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นั่นก็คือการที่เขาคิดถึงเรา ลองคิดดูนะว่าทำไมผมถึงบอกนักเรียนผมทุกคนในโอกาสทุกโอกาสที่ผมบอกว่าเวลาอยู่ด้วยกันต้องรักกันนะ เรามีอารมณ์ด้านลบมีความคิดด้านลบ พยายามขัดเกลาตัวเองให้มันไม่อยู่ใน ในสารระบบหรือในจิตของเรา แล้วอยู่ด้วยกันกับปัจจุบันที่รักกัน ที่ดูแลกัน เพราะอะไรครับนอกจากความสุขที่คุณจะได้รับตอนที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย พอห่างกันเท่านั้นแหละ โอ้โห แรงดึงดูดมันยิ่งเกิดขึ้นอย่างมหาศาล เลยอยากจะ แชร์เรื่องนี้เพราะ มีนักเรียนของผมหลายต่อหลายท่าน ที่ยังอยู่ในช่วงพัฒนาเรื่องอารมณ์ของตัวเอง อาจจะหลุดบ้าง หรือบางคนอาจจะมองไม่เห็นถึงความสำคัญ ว่าเออเราต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้นะเราต้องไม่ให้ผีบ้าในตัวเราออกหรือเราจะต้อง พยายามไม่พูดทำร้ายจิตใจของคนรักเรา นี่คือนี่คือสาเหตุครับ และนี่คือเหตุผลที่เราจะต้องปฏิบัติตัวทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ครอบคลุม ในกรอบของความเป็นนางฟ้า ในกรอบของความเป็นมิสบอส ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้ให้มากขึ้นก็ยินดีนะครับติดต่อ ไลน์ แอดของผมมาแล้วบอกกับทีมแอดมินของผมว่าอยาก เรียนคอร์สที่ชื่อว่า Snake Miss Boss ทุกท่านจะกระจ่างทันที แต่สำหรับใครที่ยังไม่พร้อมยังไม่สะดวกก็แค่เอาหลักการเนี้ยฮะ เอาไปใช้เลย ลองดูกับผมเอาแบบนี้ดีกว่า เราจะลองเป็นนางฟ้าติดต่อกันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันกับคนรักของเราทั้งทางไกลและทางใกล้ แล้วพอเสร็จปุ๊บอาจจะไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด วันด้วยนะ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของท่าน อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ของผมมา แอดโค้ชจิ๊บ แล้วลองมาแชร์ให้ฟัง นะครับผมจะรอ ข้อความของทุกท่านกับทีมงานของผมอีกสามคน แต่ถ้าใคร ยังไม่ได้แอดไลน์ไว้แล้วอาจจะสงสัยว่ามีไลน์ไว้ทำไมนะครับ ทุกคนนะที่มีปัญหาเรื่องความรักก็สามารถสอบถาม นะครับหาทางออก เราบริการตรงนี้ให้ฟรีครับเพียงแค่ขออนุญาตบรอดแคสต์งานของผม เวลาที่เรามีคอร์สใหม่ๆหรือมีกิจกรรมอะไรก็ตาม ก็อยากให้ทุกท่านนะฮะไปเริ่มแผนการที่จะทำให้คนรักของคุณ คิดถึงคุณจนหยุดไม่ได้ณ วันนี้เป็นต้นไป เป็นกำลังใจนะครับและขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเป็นวันที่มีพลังของทุกท่าน Good morning ครับ